พียงเท่านี้ก่อนขอขอบพระคุณและสวัสดีครับพบกันอีกทีในช่วงเย็นนะครับ
ขอบคุณกับอาจารย์วุฒิพงศ์นะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยา ที่ได้มาลำดับขั้นตอนพิธีการพิธีกรพิธีการในวันนี้นะครับด้วยความเรียบร้อยงดงามสมเกียรติสมบารมี ที่คณะศรัทธาประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับได้น้อมทำบุญอุทิศอาราธนาไปถึงแก่ ที่พระดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระโสภณพัฒโนดมของเรานะครับในโอกาสนี้น้อมกราบเรียนเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนคนดีผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านเน้อ ที่จะไปวางดอกไม้จันทน์นะครับ ค่อยๆกันขึ้นไปนะครับ คณะคนหนุ่มคนกำพอคนเฒ่าคนแก่เน้อพ่อพ่อแม่แม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับ ตีลูกยากไปยากก็ดีนะครับเน้อช่วยกันพยุงกันขึ้นไปนะครับหากว่าเป็นไปได้ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็คือลูกหลานนะครับไปวางแทนก็ได้เน้อนะครับเป็นห่วงเนื่องจากว่าอากาศร้อนนะครับตลอดถึงผู้คนประชาชนเดินทางมากันอย่างหนาแน่นนะครับเกรงว่าจะเบียดเสียดผู้เฒ่าผู้แก่คือคนหนุ่มคนกำไปวางก็ได้นะครับคุณแม่ ได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ได้วางดอกไม้จันทน์นะครับซึ่งเป็นดอกไม้สวงสวรรค์เป็นดอกไม้ทิพย์พิเศษได้บูชาคุณงามความดีบารมีของหลวงพ่อของเรานะครับฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนคนดีผู้ใจบุญทุกท่านนะครับแม้ว่าท่านได้ รับของชำร่วยเป็นยาดมนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอนุกูลนะครับจากวัดภาษีหากว่า